ภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง เรื่องราวของนักศึกษาวิชาทหารในกองทัพอากาศอินโดนีเซียที่ต้องปฏิบัติภารกิจลับเพื่อวางแผนโจมตีกองทัพดัตช์หลังสงครามโลกครั้งที่ 2ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง 1 ปีหลังจากประกาศอิสรภาพ สาธารณรัฐอินโดนีเซียได้เจรจาต่อรองกับเนเธอร์แลนด์เพื่อคงอำนาจอธิปไตยของตัวเองเอาไว้ การเจรจาต่อรองเป็นไปด้วยความยากลำบากอยู่หลายเดือน สุดท้ายเนเธอร์แลนด์ตกลงที่จะถอนกำลังทหาร แต่4 เดือนต่อมากรกฎาคมในปี 1947 เนเธอร์แลนด์ฝ่าฝืนข้อตกลงและส่งกองกำลังทหารเข้ามาทำลายฐานทัพอากาศทุกฐานของอินโดนีเซีย หนังได้เริ่มเรื่องมาที่ฐานทัพมากูโวซึ่งดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่เดียวที่อินโดนีเซียยังคงรักษาเอาไว้ได้ ส่วนคนนี้ก็คือกิจเขาใฝ่ฝันที่จะได้ขับเครื่องบินมาโดยตลอด กิจเขามีเพื่อนสนิทอยู่ 2-3 คน นั่นก็คือจี มุน และฮา ทั้งหมดมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะฝึกเป็นนักบิน ส่วนทางเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ได้ปล่อยฐานทัพแห่งนี้เอาไว้ ได้พยายามส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดอยู่หลายรอบ แต่ทางอินโดนีเซียก็ได้เอาเครื่องบินที่ใช้งานได้จริงไปซ่อนเอาไว้ในป่า ส่วนเครื่องบินที่ถูกทำลายไป ส่วนมากจะเป็นแค่เป้าหลอกที่สร้างขึ้นมา ส่วนคนในค่ายนักบินตัวจริงเท่านั้นถึงจะได้ฝึกบินอย่างจริงจัง ส่วนนักบินฝึกหัดส่วนมากจะถูกใช้ให้ไปทำงานอย่างอื่น ซึ่งแทบจะไม่ได้ใกล้เครื่องบินเลย ส่วนจีเพื่อนของกิจซึ่งเขาก็เป็นคนหัวรั้น เมื่อเขาไม่ได้เข้าใกล้เครื่องบินที่ใช้ในการฝึกซ้อม จีเขาจึงชวนกิจและฮาแอบไปขึ้นเครื่องบินที่ถูกซ่อนเอาไว้อีกที ซึ่งมันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ขโมยมาได้ แต่เนื่องจากเครื่องบินลำนี้ปั๊มแรงดันน้ำมันมันเสียหาย จึงไม่สามารถใช้งานได้ และเครื่องบินลำนี้มันก็เหมือนเครื่องบินลำอื่น ซึ่งลำอื่นๆส่วนมากจะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้ขโมยมาจากพวกญี่ปุ่น จึงทำให้ไม่สามารถเอาอะไรจากเครื่องบินอื่นมาใช้ซ่อมแซมเครื่องบินลำนี้ได้ ระหว่างที่พากันขึ้นไปนั่งเล่นบนเครื่องบิน เขาก็สังเกตเห็นป้ายที่ติดอยู่บนเครื่อง มันทำให้เขานึกขึ้นมาได้ว่า เครื่องบินลักษณะนี้ เขาเคยเห็นมันมาก่อน ตอนนั้นเขาเห็นเครื่องบินลำหนึ่งเหมือนจะถูกยิงจนควันโขมง และก็ตกลงไปในหุบเขา เขาเดินตามหากว่า3 เดือน ในที่สุดเขาก็เจอมัน ซึ่งเป็นลำแบบเดียวกันเลย และที่นั่นมันก็ทำให้เขาเจอกับสาวสวยชื่ออาซีทั้งสองคนเกิดปิ๊งรักกัน และก็ตกลงเป็นแฟนกันจนถึงทุกวันนี้ ส่วนจีที่ฟังก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักของกิจเขาสนใจเรื่องเครื่องบินที่กิจไปเจอมากกว่าจีเขาเริ่มมีแผนในหัวเขาคิดว่าถ้าเขาสามารถเอาอะไรมาซ่อมเครื่องบินลำที่เสียได้ความฝันที่จะได้เป็นนักบินก็ใกล้ความเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆเมื่อคิดได้แบบนั้นจีจึงได้ชวนทุกคนไปหาผู้พันเจี๊ยบเพื่อที่จะเอาเรื่องราวที่พวกเขาคิดเอาไว้ไปบอกแต่ผู้พันก็ไม่อนุญาตให้พวกเขาออกไปค้นหาซากเครื่องบินเพราะบริเวณนั้นมันอยู่ใกล้เขตชายแดนที่มีทหารดัตช์บุกไปยึดพื้นที่เอาไว้มันอันตรายเกินไปที่จะส่งทหารไปที่นั่นผู้พันได้สั่งให้ทุกคนกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองและก็ลืมเรื่องนี้ซะ แน่นอนว่าจีไม่ยอมฟังยังไงเขาก็ต้องออกไปเอาอะไรมาซ่อมเครื่องบินให้ได้ซึ่งกิจเขาก็เอาด้วยเนื่องจากจุดที่ไปมันอยู่ใกล้หมู่บ้านที่แฟนของเขาอยู่และเขาก็อยากจะออกไปดูให้แน่ใจว่าแฟนของเขายังปลอดภัยดี แต่เนื่องจากพวกเขาทั้งสองคนไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์คงทำอะไรไม่ได้ดังนั้นจึงต้องหาคนมาร่วมขบวนการเพิ่มจีจึงได้ไปดอกตาโจและกระดุลซึ่งเป็นวิศวกรการบินมาช่วยทำภารกิจนี้ให้มันสำเร็จโดยที่จีได้หลอกทั้งสองคนว่ามันเป็นภารกิจลับจากคำสั่งของผู้พันเจี๊ยบโดยตรงห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาดซึ่งทั้งสองคนก็เชื่อ และเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่ามีคนแอบหนีออกจากค่ายจีจึงต้องให้มุนและหาช่วยถ่วงเวลาให้กับพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะกลับมา ก่อนรุ่งเช้าทั้งสี่คนก็ได้พากันแอบออกจากค่ายเพื่อไปทำภารกิจลับของพวกเขาทั้งสี่คนใช้เวลาเดินทางอยู่สักพักพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านที่อาซีแฟนของกิจอยู่แต่ดูเหมือนว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะถูกทหารเนเธอร์แลนด์บุกเข้ามาแล้วมีศพคนตายที่ถูกยิงกองรวมกันเป็นจำนวนมากกิจที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับหน้าซีดรีบเข้าไปค้นดูศพว่ามีแฟนของเขาอยู่ในนั้นไหมแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีกิจได้แต่หวังว่าแฟนของเขาคงหนีไปซ่อนตัวได้ทัน ทั้งสี่คนได้เดินทางกันต่อเพื่อที่จะไปให้ถึงซากเครื่องบินซึ่งในเวลาเดียวกันอาซีกับชาวบ้านที่เหลือรอดก็กำลังพากันหนีจากการตามล่าของทหารซึ่งทหารเนเธอร์แลนด์ก็กำลังตามมาติดๆจนกระทั่งนะครับได้พากันหยุดอาซีได้เจอเข้ากับลุงแก่ๆคนหนึ่งที่หนีจากการถูกคุมขังออกมาได้ลุงแก่จึงได้หนีไปพร้อมกับทุกคน ตัดกลับมาทางด้านจีและเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเขาทั้ง4คนก็เดินจนมาถึงจุดที่มีซากเครื่องบิน แต่พอมาถึงพวกเขาก็เจอเข้ากับปัญหาทันที มีทหารของฝ่ายศัตรูที่ได้ตามล่าลุงแก่ๆที่หนีไปมาทางด้านพวกเขาพอดี ทั้ง4คนไม่คิดที่จะปะทะเพราะมีจำนวนคนที่น้อยกว่า จึงแยกย้ายกันไปซ่อนตัวและรอให้ศัตรูเดินผ่านไป แต่มันก็ดันมีทหารที่ปวดฉี่ขึ้นมาพอดี และก็ได้เดินมาฉี่ตรงที่ตาโจและดุลอยู่ แน่นอนว่าตาโจก็ทนไม่ไหว จึงได้ลุกขึ้นมาจากการกระทานที่ยืนฉี่รดหัวของเขา หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการยิงปะทะกัน เนื่องจากอีกฝ่ายนะครับไม่ทันตั้งตัว แถมยังโดนระเบิดที่ดุลพกมาอีกทำให้จีกับเพื่อนๆสามารถจัดการกับศัตรูได้ทั้งหมด ตอนนี้พวกเขาก็ต้องเร่งถอดชิ้นส่วนออกจากเครื่องบินเพื่อค้นหาปั๊มแรงดันน้ำมัน พวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะไม่รู้ว่าฐานอีกฝ่ายจะมาเพิ่มอีกเมื่อไหร่ ทำการรื้อซากเครื่องบินอยู่สักพักดูเหมือนว่าพวกเขาจะโชคดีชิ้นส่วนที่พวกเขาอยากได้ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ในสภาพที่ดีและน่าจะใช้งานได้ เมื่อได้ของที่ต้องการทั้งหมดก็ได้รีบพากันกลับค่ายแต่ระหว่างทางก็ถูกทหารเนเธอร์แลนด์ที่ดักรออยู่เข้าจับกุมแต่ดูเหมือนว่าทั้ง4คนจะมากับลุงจริงๆท่านผบ.ของอินโดนีเซียได้นำทหารมาสำรวจกองทัพตรงเขตแนวหน้าพอดีทำให้เขามาช่วยทั้ง4คนเอาไว้ได้ทันแถมยังให้คนขับรถไปส่งที่มากูโวอีกด้วย ส่วนทางด้านอาศิกับชาวบ้านตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็ถูกช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยทหารได้พาทุกคนมาอยู่ในที่ปลอดภัยแต่ระหว่างที่กำลังพากันขึ้นรถตาลุงที่ได้มาเจอกับอาศิอยู่ๆก็ไม่ยอมขึ้นรถไปกับทุกคนและบอกกับอาศิว่าเขาจะต้องไปมากูโวให้ได้พร้อมกับอธิบายว่าเขาเคยถูกทหารดัตช์จับตัวไปและทหารดัตช์มันก็ได้ติดต่อกับลูกชายของเขาเพื่อบังคับให้เป็นสายให้ไม่งั้นจะฆ่าเขาทิ้งตอนนี้มากูโวอาจจะตกอยู่ในอันตรายเมื่ออาศิได้ฟังแบบนั้นก็เลยตัดสินใจจะไปที่มากูโวเป็นเพื่อนลุงเพราะเธอก็เป็นห่วงแฟนของเธอเหมือนกัน ตัดกลับมาทางด้านจีกับเพื่อนๆดูเหมือนว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่พวกเขาได้มามันจะยังใช้งานได้พวกเขาสามารถซ่อมเครื่องบินที่จอดแน่นิ่งมานานให้กลับมาใช้งานได้แล้วตอนนี้แต่นี่มันก็ไม่ได้ทำให้ทั้ง4คนพ้นโทษพวกเขาต้องถูกลงโทษโทษฐานขัดคำสั่งและยังถูกห้ามบินจนกว่าจะฝึกจบอีกด้วยการที่ถูกทำโทษทุกคนมันก็เลยทำให้มีการทะเลาะชกต่อยกันเพราะดุงกะฮาก็เคยเตือนเรื่องนี้แล้ว แต่ระหว่างนั้นอยู่ๆผู้พันกาดีก็ได้เข้ามาบอกกับทุกคนว่ามีคำสั่งให้เคลื่อนย้ายเครื่องบินออกจากป่าไปที่ลานบินเพื่อที่รุ่งเช้าจะทำการบินไปโจมตีทหารดัตช์ หลังจากที่เคลื่อนย้ายเครื่องบินไปที่ลานบินเรียบร้อยมูลก็สังเกตเห็นว่าผู้พันกาดีลุกลี้ลุกลนผิดปกติถามถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เพิ่งซ่อมเสร็จว่าจะให้เอาออกมาด้วยไหมก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งมันก็ยิ่งทำให้ทุกคนเริ่มสงสัยมูลกับพวกจึงได้พากันไปดูที่เครื่องบินที่เพิ่งซ่อมเสร็จว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และมันก็ทำให้พวกเขาเห็นว่าบนโลงนาที่เอาไว้ซ่อนเครื่องบินมันมีสีแดงถูกทาไว้เต็มไปหมดพวกเขารู้ทันทีว่าความซวยกำลังมาเยือน และพูดยังไม่ทันขาดคำเครื่องบินของศัตรูก็บินมาที่มากูโวทุกคนที่เห็นแบบนั้นพยายามที่จะช่วยกันเอาเครื่องบินไปซ่อนที่อื่นแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันระเบิดถูกทิ้งลงมาใส่แรงระเบิดมันทำให้ทุกคนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางกาดีถึงเขาจะเป็นคนทำเรื่องนี้แต่เมื่อเห็นพวกเด็กๆได้รับบาดเจ็บก็ได้รีบวิ่งเข้ามาช่วยกิจได้รับบาดเจ็บที่ขาแต่เพื่อนๆก็พาออกมาได้และแค่มุนที่อยู่ในสุดกาดีได้รีบวิ่งเข้าไปช่วยและก็พาลากออกมาแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเครื่องบินของศัตรูได้บินบนกลับมาและก็ทิ้งระเบิดมาใส่ลงในอีกรอบและแรงระเบิดในครั้งนี้ก็แรงกว่าครั้งแรกมาก หลังจากทุกอย่างสงบลงหารีบวิ่งไปดูเพื่อนดูเหมือนว่ามูลจะโชคดีเขารอดจากแรงระเบิดลูกที่2มาได้แต่ผู้พันกาดีเขาไม่รอดผู้พันได้ใช้ตัวบังสะเก็ดระเบิดและแรงระเบิดให้กับมูลมูลจึงรอดมาได้ ดูเหมือนว่าเครื่องบินทุกลำจะถูกทำลายทั้งหมดยกเว้นเครื่องบินฝึกหัดเพราะพวกมันไม่ใช่เป้าหมายและยังมีคนตายจากเหตุการณ์นี้ถึง15คนมีคนบาดเจ็บสาหัสอีกหลายคนเมื่อเป็นแบบนั้นจึงได้มีคำสั่งให้อพยพออกจากมากูโว ทางด้านค่ายมากูโวดูเหมือนว่าลุงกับอาซิจะมาช้าเกินไปเมื่อทั้งสองคนมาถึงค่ายก็ถูกถล่มยับหมดแล้วคุณลุงได้แต่นั่งกอดศพลูกชายและโทษตัวเองที่มาช้าไปทำให้เตือนทุกคนในค่ายไม่ทันแต่ทุกคนก็ไม่ได้บอกความจริงกับลุงและบอกกับลุงว่าผู้พันกาดีเขาเป็นคนดีและรักชาติที่พูดไปแบบนั้นก็เพื่อที่จะให้ลุงสบายใจและจะได้ไม่ต้องโทษตัวเอง ถึงจะมีคำสั่งให้อพยพแต่ทุกคนในค่ายกลับคิดว่าพวกเขาอยากจะตอบโต้กลับดูสักครั้งพวกเขาอยากจะแก้แค้นให้กับทุกคนและมันก็มีเครื่องบินที่พอซ่อมได้อยู่2ลำและอีก2ลำก็เป็นเครื่องบินฝึกหัดถึงมันจะไม่มีอาวุธแต่ก็น่าจะดัดแปลงให้สามารถติดตั้งอาวุธได้ทำให้ตอนนี้มีเครื่องบินอยู่4ลำที่จะใช้ตอบโต้กับฝ่ายตรงข้ามเมื่อมีเครื่องบินแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าใครจะเป็นคนขับเครื่องบินมีเครื่องบิน4ลำก็ต้องมีนักบิน4คนและผู้ช่วยนักบินอีกคนละลำ มูน จี กิตและฮาอาสาที่จะขับเครื่องบินให้เองถึงจะรู้ว่ามันเสี่ยงเพราะอาจจะถูกยิงล่วงก่อนที่จะทำภารกิจสำเร็จแต่พวกเขาก็ไม่กลัวเพื่อแลกกับอิสรภาพ ส่วนอาซีถึงเธอจะไม่อยากให้กิจออกไปเพราะเธอก็กลัวว่ากิจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งก่อนแต่กิจเองก็อยากที่จะออกไป และให้คำมั่นสัญญากับอาซีว่าจะรอดกลับมาให้ได้ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมทั้ง4คนก็ได้ไปขออนุญาตกับผู้บังคับบัญชาเพื่อที่จะออกไปโจมตีกองทัพชาวดัตช์ซึ่งทางด้านผู้บังคับบัญชาก็รู้ดีว่าภารกิจนี้มันเสี่ยงเอามากๆถ้าอนุญาตให้ออกไปก็เหมือนส่งทหารออกไปตายแต่ถ้าภารกิจนี้สำเร็จกองทัพก็จะได้ขวัญกำลังใจกลับมาอย่างมากและศัตรูคงไม่คาดคิดว่าจะถูกโจมตีสายฟ้าแลบแบบนี้ผู้บัญชาการได้แต่บอกกับทั้ง4คนว่าเขาไม่สามารถสั่งให้ใครออกไปได้แต่ก็ไม่ขัดขวางถ้าอยากที่จะออกไปทำแน่นอนว่าทั้ง4คนพร้อมที่จะออกไปทำเมื่อทั้ง4คนพร้อมใจกันที่จะออกไปผู้พันฮาริมจึงได้มาวางแผนการโจมตีในครั้งนี้ให้โดยเป้าหมายหลักทั้ง4คนก็คือบินไปทำลายโรงเก็บเครื่องบินคลังเก็บอาวุธและคลังเก็บสินค้าของศัตรูภารกิจจะทำในรุ่งเช้าขณะที่ยังมืดและจะกลับออกมาก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นและถ้าพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนยังไม่กลับมานั่นก็แสดงว่าภารกิจล้มเหลวทุกคนที่อยู่ค่ายมากูโวจะอพยพออกจากที่นี่ทันที หลังจากวางแผนเรียบร้อยทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปนอนแน่นอนว่าไม่มีใครนอนหลับจนกระทั่งถึงเวลาทำภารกิจ แต่ระหว่างที่กำลังเตรียมเครื่องบินดูเหมือนว่าเครื่องบินลำที่จีจะต้องขับมันดันน้ำมันรั่วจึงไม่สามารถขึ้นบินได้ทำให้ตอนนี้เหลือเครื่องบินแค่3ลำแต่ถึงจะมีแค่3ลำทั้งหมดก็ไม่ยอมยกเลิกภารกิจ จีถึงเขาจะอยากขึ้นบินเอามากๆแต่เขาก็รู้ดีว่าคนอื่นๆก็อยากขึ้นบินเหมือนกันถึงแม้ว่าครั้งนี้เขาจะไม่สามารถขึ้นบินได้แต่อย่างน้อยเขาก็ขอเป็นคนนำทางเครื่องบินให้วิ่งบนรันเวย์ได้อย่างปลอดภัยทุกคนได้แต่หวังว่าภารกิจในครั้งนี้มันจะสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ เครื่องบินทั้ง3ลำได้บินเพื่อที่จะไปทำลายเป้าหมายตามแผนแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเมื่อไปถึงพวกเขาทั้ง3ลำกลับถูกกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนักสถานการณ์ตอนนี้เริ่มดูแย่ขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะถอยพวกเขาคิดกันแค่ว่าก่อนจะตายยังไงก็จะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ภาพได้ตัดกลับมาที่มากูโวตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้ายิ่งแสงสว่างทุกคนก็ยิ่งสิ้นหวังภารกิจในครั้งนี้มันคงยากเกินไปทำให้ทุกคนเริ่มถอดใจและคิดว่าคงไม่มีใครรอดกลับมาแล้ว แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังอพยพออกจากค่ายก็มีเสียงเครื่องบินกำลังบินมาทางด้านพวกเขา และสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือเครื่องบินทั้ง3ลำรอดจากการถูกยิงมาได้ทุกคนปลอดภัยดีพวกเขาทำภารกิจสำเร็จ แต่ภารกิจของพวกเขายังไม่จบเท่านี้ภารกิจต่อไปของพวกเขาทั้งหมดก็คือป้องกันมากูโวพวกเขาจะต้องแสดงให้โลกเห็นอธิปไตยทางอากาศของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย การโจมตีทางอากาศในวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1947 เป็นปฏิบัติการแรกในประวัติศาสตร์ที่จารึกการมีอยู่ของสาธารณรัฐอินโดนีเซียให้ทั้งโลกได้ประจักษ์ ฐานฝึกมาตาโจซิกิตในปี 1955 เขาเป็นนายพลที่กระทรวงกลาโหมก่อนที่จะได้มาเป็นนักบินของบริษัทนานาชาติ ทหารฝึกมุนโยโนช่วงอาชีพการบินของเขาเขาได้เป็นกัปตันและผู้พันของหน่วยมัสแตงฮันติง ทหารฝึกซุฮาโนโกฮาบานีเกษียณในปี 1976 พร้อมยศอากาศโทที่กองกำลังแห่งชาติสุดท้ายเขาได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม ทหารฝึกแบมบังซัตโตฮัจจีได้เป็นนักบินในปี 1948 เขาได้รับมอบหมายให้ไปซื้อเครื่องบินใหม่ในต่างประเทศแต่เสียชีวิตในหน้าที่ พลปืนอากาศดุลลาเมนทำงานในมาโกโวและยศสุดท้ายของเขาก็คือเรืออากาศโท พลปืนอากาศกาพุตในยศเรืออากาศตรีและเป็นส่วนหนึ่งของกองปืนใหญ่ พลปืนอากาศสุตาโจเขาแต่งงานกับตาติกสุกาสิยศสุดท้ายของเขาก็คือเรืออากาศตรี เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าหากว่าผมสปอยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน และเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องทาง YouTube และก็ Facebook กันด้วยช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ